สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับทรงผมฟรีค่ะบอกเลยว่าเป็นทรงผมจากหนังดังนะคะ ในตำนานเลยนะซึ่งคลิปที่แล้วนะคะพี่แป้งชมได้บอกน้องๆไปแล้วว่าหากไม่ชอบชิ้นนั้นนะให้ไปสะสมแต้มไว้ก่อนนะคะเพราะในอนาคตนะคะน้องๆจะมีหน้ากากผีนะคะเหมาะไว้ใส่วันฮาโลวีนเดือนตุลาด้วยน้องผู้หญิงไม่ต้องเสียใจว่าทำไมมีแต่ของผู้ชายเพราะมีทรงผมผู้หญิงด้วยชุดราตรีสีแดงด้วยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะหนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังผีนะคะน้องๆบอกเลยว่า item ต่างๆเขาเหมาะกับฮาโลวีนมากๆ และทรงผมทรงนี้นะคะ เป็นทรงผมของผี Beetlejuice นั่นเองนะคะน้องๆบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะเขาแจก 15,000 ชิ้น ซึ่งเป็นตัวละครตัวเอกตัวหลักตัวสำคัญเลยนะกับหนังเรื่องนี้นั่นเอง วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะน้องๆแถม map นี้สนุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันเลยนะว่าทำยังไง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะให้กด skip ผ่านไปได้เลยนะคะ แล้วก็กด skip นะคะ ปุ่มสีเขียวอีกทีนึง จากนั้นนะคะน้องๆจะเห็นว่าพี่แป้งมี point อยู่แล้วให้น้องกดปุ่มสีเขียวลงมาข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ จะอธิบายให้ฟังค่ะว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งน้องๆนะคะจะต้องมีแต้มนะคะทั้งหมด 6,500 แต้มนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นอีก map หนึ่งเพื่อเก็บเหรียญทั้งหมด 5 เหรียญค่ะบอกเลยว่าง่ายมากๆ มันจะยากตรงที่เราเนี่ยต้องไปเก็บสะสมแต้มนั่นเอง ซึ่ง chapter ที่1เนี่ยน้องๆจะได้ 2,500 แต้มนะคะ และ chapter ที่2เนี่ยน้องๆจะได้ 3,500 แต้มแนะนำให้เล่นอันที่2นะคะน้องๆเล่นแค่ 3 ครั้งน้องๆก็จะได้แต้มครบพอที่จะแลกผมทรงนี้แล้วแนะนำนะคะน้องๆ chapter ที่2เนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะคะ เล่นกับเพื่อนก็ดีค่ะพี่แป้งไม่แนะนำว่าให้เล่นคนเดียวนะคะเพราะถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยใช้เวลานานอาจจะจบไม่ทันนะคะ ใน story อันนี้ เดินตามพี่แป้งแล้วมาหยิบกุญแจสีเหลืองได้เลยค่ะ เดินตามมานะคะ ตามแสงสีม่วงๆมานะคะน้องๆจะเจอประตูสีเหลืองแบบนี้แล้วเปิดแล้วก็เข้าไปเลยให้น้องๆมุดนะคะ มาหยิบประแจนะคะน้องแล้วก็มุดออกไปอีกทีนึงนะคะ ระวังเจอผีถ้าน้องๆเจอผีนะให้กดปุ่มซ้ายมือเรียกผีมาช่วยนะคะ จากนั้นเดินมาตรงนี้จะมีแผ่นไม้ขวางอยู่ให้น้องตีแผ่นไม้ด้วยการกด E นะคะ เราจะทะลุเข้าไป แล้วให้น้องเดินตามพี่มานะคะ มาเก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดมาจะเห็นแสงสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นให้น้องเดินไปทางขวามือนะคะ แล้วทำการเลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆ จะผ่านประตูสีส้มนะคะ แล้วก็เดินตรงมา มาตรงประตูตรงนี้ใส่แบตเตอรี่ตรงประตูไฟฟ้านะคะ แล้วให้น้องเดินขึ้นบันไดมานะคะ จากนั้นเนี่ยจะเจอผีนะคะน้องๆก็ระวังด้วยนะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆซึ่งทางมันงงนิดนึงนะน้องๆง่ายๆก็คือเปิดประตูตามสีนะคะน้องๆไม่มีอะไรมากนะ หยิบกุญแจสีฟ้านะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็หานะคะ แสงสีฟ้าๆอะไรแบบนี้นะ อันนี้พี่แป้งหลบผีก่อนนะคะน้องๆ จากนั้นพอเราเจอประตูสีฟ้าปั๊บน้องๆก็เดินเข้าไปไปหยิบกุญแจสีส้มนะคะ แล้วให้น้องจำทางให้ได้ว่าประตูสีส้มที่น้องเจอกุญแจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องเดินหานะคะ นั่นไงประตูสีส้มอยู่ตรงนู้นระวังเจอผีด้วยไอ้แล้วให้เปิดประตูนะคะน้องๆจากนั้นเราจะเจอกุญแจสีม่วงนะคะพอเราเจอกุญแจสีม่วงปั๊บเราก็ไปห ประตูสีม่วงเจอกุญแจสีไหนหาประตูสีนั้นค่ะน้องๆมันเหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ยากแต่เหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายนะคะมันจะงงทางนิดนึงจากนั้นพอน้องๆเจอปั๊บนะคะเดินเข้าไปนะคะจะเจอกุญแจสีแดงให้หยิบกุญแจสีแดงมาแล้วก็ไปหาประตูสีแดงซึ่งประตูสีแดงเนี่ยน้องๆต้องจำนะคะว่าน้องๆเอาแบตเตอรี่ไปวางไว้ตรงไหนนะต้องเดินกลับไปที่ตรงนั้นนะคะซึ่งทางเนี่ยมันจะยากนิดนึงเปิดประตูสีแดงปั๊บนะคะน้องๆจะเจอคนให้น้องกด
นะคะ
E ที่คนนะทำการพูดคุยแล้วเอาเขานะคะกลับไปส่งที่ที่เรามาตั้งแต่ตอนแรกนะเดินไกลนิดนึงนะน้องๆซึ่งก็ระวังเจอผีอีกเช่นกันนะเจอผีก็เรียกผีมาช่วยนะคะจะมีประตูบอกอยู่นะคะน้องๆว่าประตูตรงนี้เนี่ยให้น้องๆเดินมาแล้วก็เอาเขาเนี่ยมาส่งหาทางออกให้ได้นะคะพอน้องๆกด E ปั๊บก็คือส่งเสร็จแล้วเรียบร้อยจะขึ้นเหรียญตานะคะซึ่งอย่างที่แป้งบอกนะคะมันจะซับซ้อนนิดนึง chapter 1เนี่ยก็ง่ายได้ 2,500 แต้ม chapter ที่2เนี่ยคือที่พี่แป้งชมเล่นนะคะได้ 3,500 แต้มอันที่ยากที่สุดเนี่ยจะได้ 5,000 แต้มนะคะน้องๆนั่นก็คือ chapter ที่ 3 นั่นเองค่ะและพอน้องๆนะคะเล่นจบแล้วเรียบร้อยทั้งหมด 3 ครั้งน้องๆน่าจะมีแต้มนะคะเกิน 6,500 แต้มแล้วพอเช็คปั๊บมันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะคะแล้วเขาจะให้น้องๆนะคะ warp ไปอีก map หนึ่งไปเก็บเหรียญทั้ง 5 เหรียญแล้วก็แลกของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะเข้าประตูมานะคะน้องๆจะเห็นว่ามันมีหลายประตูมากเลยให้ไปประตูนะคะน้องๆที่มีเขียนว่าลาวานะคะส่วนประตูอื่นจะเป็นของฟรีชิ้นอื่นๆนะจะมีทั้งทรงผมผู้หญิงมีชุดอะไรแบบนี้นะคะแต่ยังไม่มานะคะจะมาในเร็วๆนี้เข้าประตูไปได้เลยซึ่งบอกเลยว่าการมาเก็บเหรียญใน map แบบนี้เนี่ยน้องๆมันง่ายมากใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะก็ได้แล้วเรียบร้อยนะคะพอเกมเริ่มปั๊บนะให้น้องๆหาเหรียญที่เป็นสีขาวดำนะคะไม่ว่าเราจะเล่นเป็นแบบ Survivor อันไหนนะคะให้สังเกตหาแค่เหรียญสีขาวดำก็พอนะคะน้องๆจากนั้นพอจบเกมน้องๆก็ไปอีกมินิเกมหนึ่งก็หาแค่เหรียญสีขาวดำให้ครบทั้ง 5 เหรียญนะคะบางมินิเกมอาจจะไม่มีนะคะน้องๆแต่ว่ามันก็มีเกือบๆทุกอันอยู่แล้วพอน้องเก็บครบ 5 อันแล้วใช่ไหมคะมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้กดปุ่มสีเขียวเขาจะพาเรา warp กลับมาที่ map เดิมค่ะแล้วกด UGC ด้านซ้ายมือน้องๆสามารถเคลมของได้เลยนะคะหากขึ้นติ๊กถูกทั้ง2อันแล้วใครที่ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ